วัสดีทุกคนครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่าเรื่องราวที่ได้มีไอดอลชื่อดังชาวกัมพูชา ได้มาท่องเที่ยวรีวิวเปรียบเทียบสถานที่ต่างๆในประเทศไทย พร้อมกับได้บอกเล่าเรื่องราวประวัติศาสตร์ ตามความรู้ของเธอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งคนไทยเนี่ยสามารถพูดภาษาเขมรได้ เนื่องจากมีเขมรเป็นบรรพบุรุษ หรือจะเป็นการเปรียบเทียบระหว่างวัดไทยกับวัดเขมร กับตลาดไทยกับตลาดเขมร เธอจะพูดว่าอะไรบ้าง และคนเขมรส่วนใหญ่ เขาจะแสดงความคิดเห็นกันว่าอะไร ไปฟังกันเลยครับ และผมว่าเราก็มาเริ่มตอนที่เธอกำลังเดินทางข้ามฝั่งจากชายแดนกัมพูชา มายังประเทศไทยกันดีกว่าครับ ซึ่งตัวของผู้หญิงคนนี้ก็มีความรู้สึกที่ดูจะตื่นเต้นมากๆ ที่กำลังจะได้เดินทางข้ามมายังประเทศไทย พร้อมกับได้พูดถึงความสะดวกสบายในการข้ามฝั่งนะครับ แถมเธอยังบอกด้วยนะครับว่าในบริเวณจังหวัดใกล้เคียง อย่างบุรีรัมย์ สุรินทร์ หรือศรีสะเกษ ถึงแม้ว่าพื้นที่แถวนี้จะเป็นประเทศไทย แต่ว่าคนที่นี่สามารถพูดภาษาเขมรกันได้หมดทุกคน โอ้โห นี่ผมไม่รู้ว่าเธอไปเอาความมั่นใจมาจากไหนนะครับเนี่ย ซึ่งพอเธอได้ข้ามมายังประเทศไทยเรียบร้อยแล้วเนี่ย เธอก็ได้ไปทำเอกสารกับซื้อของต่างๆในการเข้าประเทศนะครับ และพอตัวเธอได้ทำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทางผู้หญิงคนนี้ก็ได้เริ่มสำรวจรีวิวประเทศไทย ซึ่งเธอเนี่ยก็ไปมากมายหลากหลายที่เลยนะครับ โดยผมก็จะพาไปเริ่มที่วัดกันก่อน คือว่าทางผู้หญิงคนนี้เนี่ยได้มาเยี่ยมชมวัดของประเทศไทยวัดหนึ่ง พร้อมกับได้พูดเปรียบเทียบระหว่างวัดในไทยกับกัมพูชานะครับ เขาได้พูดประมาณว่าดูเหมือนว่าวัดในกัมพูชาเนี่ยจะมีขนาดใหญ่และได้รับการพัฒนามากกว่าวัดในประเทศไทยนะ แต่ว่าวัดประเทศไทยก็ค่อนข้างเรียบง่าย แถมยังมีการปลูกต้นไม้จำนวนมากบริเวณวัดทำให้เกิดความรู้สึกร่มเย็น กุฏิพระสงฆ์ก็ขนาดเล็ก ดูเหมือนว่าวัดในประเทศไทยเนี่ยจะใส่ใจเรื่องความร่มรื่นนะเนี่ย แถมไม่ค่อยมีขยะด้วย มีต้นไม้เยอะมากเลย ฉันประทับใจในความสะอาดจริงๆ ก็คือถ้าให้สรุปเนี่ย เธอรู้สึกว่าวัดในประเทศไทยที่เธอได้ไป มีความรู้สึกเรียบง่าย สะอาดร่มเย็น แต่ถ้าพูดถึงเรื่องขนาด ก็บอกนะครับว่าวัดในประเทศกัมพูชาจะมีความใหญ่โตอลังการมากกว่า และจากนั้นตัวเธอจึงได้มาสำรวจอีกหนึ่งสถานที่ที่เป็นสถานที่ทั่วไปของประเทศไทย นั่นก็คือตลาดนั่นเองครับ และตอนนี้เธอก็ได้อยู่ที่จังพร้อมกับได้เดินทางมาสำรวจยังตลาดแห่งหนึ่ง โดยเธอก็ได้บอกเล่าด้วยนะครับว่าที่นี่เนี่ยส่วนใหญ่ผู้คนพูดภาษาเขมรถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แถมคนเขมรที่อยู่ที่นี่มักจะเรียกประเทศนี้ว่าสยาม ไม่ได้เรียกว่าไทยด้วย และพ่อค้าแม่ค้าทั้งหลายแหล่เนี่ยก็พูดภาษาเขมรได้อีกด้วยครับ คือผมไม่รู้ว่าเธอไปเอาข้อมูลพวกนี้มาจากไหนนะครับเนี่ย ซึ่งเธอก็ได้เดินไปซื้อของกินตามร้านในตลาด โดยเธอก็ได้เลือกใช้เป็นภาษาเขมรในการซื้อของด้วยนะครับ เพราะเธอเนี่ยคิดจริงๆว่าคนที่นี่พูดภาษาเขมรได้ทุกคน และก็แน่นอนครับว่าพอเธอได้ใช้ภาษาเขมรพ่อค้าแม่ค้าคนไทยเขาก็พูดไม่ได้นะครับ โดยพวกเขาเนี่ยก็ได้ใช้ภาษาไทยเป็นการตอบโต้เธอ มันจึงทำให้เธอเข้าใจผิดว่านี่ไง เห็นไหม เขาเข้าใจภาษาเขมร อารมณ์ประมาณว่า พอเธอพูดภาษาเขมรใส่พ่อค้าแม่ค้า ทางพ่อค้าแม่ค้าเขาก็ได้ชี้ของต่างๆ แล้วก็ได้พูดภาษาไทยใส่นะครับว่าแบบอันนี้คืออะไร อันนี้ราคาเท่าไหร่ มันจึงทำให้ตัวเธอเข้าใจว่าทางพ่อค้าแม่ค้าสามารถรู้ภาษาเขมรของเธอซะงั้น และถ้าเกิดมีคำไหนที่พ่อค้าแม่ค้าไม่เข้าใจ เธอก็จะพูดไทยตอบโต้เลยนะครับ และเธอก็ยังบอกอีกด้วยว่า เห็นไหมทุกคน ทุกคนที่นี่ส่วนใหญ่รู้ภาษาเขมรกันหมดเลย แต่ถ้าเกิดใครที่ไม่รู้ภาษาเขมรนะ นั่นก็คือเป็นเพราะว่าเขาแกล้งทำเป็นไม่รู้ยังไงล่ะ จริง ๆ แล้วพวกเขารู้ แต่เขาแกล้งทำเป็นฟังไม่ออก มันเห็นได้ชัดเลยว่าที่ตลาดสระบุรีเนี่ยมีคนเขมรเยอะมาก แถมคนส่วนใหญ่ก็ยังดูเป็นมิตรมากเลย อันนี้ผมไม่รู้ว่าเขากำลังหลอกตัวเองหรืออะไรนะครับเนี่ย
គេហូបហឹរខ្លាំងខ្លាំងឆ្ងាញ់សេបសេបសេបអ៊ីលី។
แต่ผมก็ต้องบอกคุณผู้ชมเลยครับว่ามันยังไม่หมดแค่นี้ เพราะว่าตัวของทางผู้หญิงคนนี้ก็ยังคงเดินซื้อของ พร้อมกับได้ถามพ่อค้าแม่ค้าเป็นภาษาเขมรเหมือนเดิม และเธอก็ได้บอกด้วยนะครับว่าผู้คนที่เนี่ยรู้จักภาษาเขมรจริง ๆ ถ้าเป็นคนที่มีอายุเยอะหน่อยเนี่ย พวกเขารู้ภาษาเขมรหมดเลยนะ พวกเขาเปรียบเสมือนพี่น้อง นี่ฉันไม่รู้สึกว่าฉันอยู่ต่างประเทศเลยนะเนี่ย ฉันไม่รู้สึกว่าฉันอยู่ประเทศไทยเลย ฉันรู้สึกเหมือนอยู่บ้าน เหมือนอยู่เขมรของเรา เหมือนอยู่ประเทศกัมพูชาเลย เพราะว่าประชากรที่นี่ พวกเขาส่วนใหญ่ก็ใช้ภาษาเขมรกันทั้งนั้น แถมตลาดพวกเนี้ยก็ยังเป็นตลาดที่ขายของเหมือนกับเขมรบ้านเราด้วยนะ โดยฉันเนี่ยก็ได้ไปสอบถามหลายคน และถ้าเกิดใครก็ตามที่ไม่รู้จักภาษาเขมร ฉันคิดว่าเขาอาจจะแกล้งทำเป็นไม่รู้ แต่จริงๆเขารู้แน่นอน เพราะอะไรทำให้ฉันคิดแบบนั้นน่ะหรอ ก็เพราะว่าถ้าอยู่เขมรใต้ พวกเขาจะมีเรียนภาษาเขมรของเราไง อันนี้ผมไม่รู้ว่าเธอมโนไปเอง หรือว่าเธอเนี่ยได้ข้อมูลผิดๆ หรือคิดแบบนั้นจริงๆนะครับ คือเธอเนี่ยดูมั่นใจมาก ขนาดพ่อค้าแม่ค้าตอบกลับเป็นภาษาไทย เธอก็ยังคิดนะครับว่าพวกเขาเนี่ยรู้จักภาษาเขมร ซึ่งถ้าเกิดใครตอบว่าไม่รู้เนี่ย เธอก็จะคิดนะครับว่าพวกเขาเนี่ยกำลังโกหกสุดยอดจริงๆครับ จากนั้นในวันต่อมาผู้หญิงชาวกัมพูชาคนนี้ก็ยังคงเดินทางไปสำรวจตามที่ต่างๆในประเทศไทย ซึ่งสถานที่ตอนนี้ที่เธอได้มาถึงนั่นก็คือตลาดแห่งหนึ่งในจังหวัดสุรินทร์นั่นเองครับ โดยผมก็ต้องบอกคุณผู้ชมเลยครับว่าทางผู้หญิงคนนี้ก็ทำแบบเดิมเลยครับ นั่นก็คือการเดินซื้อของพร้อมกับถามพ่อค้าแม่ค้าด้วยภาษาเขมร เพราะเธอคิดจริงๆนะครับว่าที่ประเทศไทยเนี่ยพวกเราใช้ภาษาเขมรกันจริงๆ เธอเนี่ยมั่นใจเรื่องนี้มากเลยครับ จนตัวเธอก็ได้เดินไปถามแม่ค้าคนหนึ่งด้วยภาษาเขมร และแม่ค้าคนนั้นก็ได้ตอบกลับเธอมาว่าพูดภาษาไทยค่ะ คือผมต้องบอกเลยครับว่าพอเธอได้ยินคำพูดของแม่ค้าเนี่ยเธอก็ดูน่าเสียไปเลยนะครับ
พูดภาษาไทยค่ะ
ចា
พูดภาษาไทย
និយាយថៃហ៎
และเธอก็ได้ยิ้มเจือนๆแล้วก็ได้เริ่มพูดถึงข้อเสียของที่ตลาดแห่งนี้ว่าจากตอนแรกที่เธออารมณ์ดีๆเนี่ยเธอก็เริ่มบ่นถึงเรื่องไม่ดีที่เธอรู้สึกในตลาดแห่งนี้เลยนะครับเธอเล่าว่าโอ้โหที่นี่มีของกินที่น่าอร่อยเต็มไปหมดเลยแต่ว่าขายน้อยไปหน่อยนะเนี่ยแต่ว่าตอนนี้ฉันขอเล่าเรื่องราวอะไรบางอย่างให้พวกคุณฟังนะว่าตอนแรกฉันก็รู้สึกมีความสุขที่ตลาดแห่งนี้แหละเพราะฉันพูดตรงๆว่าฉันคิดว่าที่นี่ก็เหมือนเขมรบ้านเราแต่พอเดินไปเรื่อยๆบางคนที่เนี่ยเขาไม่ค่อยยิ้มแย้มเลยแถมยังมีบางร้านที่พอฉันได้ซื้อของแล้วเดินไปขอช้อนส้อมเนี่ยซึ่งฉันก็ขอไปหลายอันและเขาก็ได้บ่นด้วยนะว่าทำไมฉันถึงขอเยอะจังเลยเหมือนว่าเขากำลังข่มขู่ฉันบอกตามตรงนะว่าการซื้อของที่เขมรไม่เห็นใจจู้จี้จุกจิกแบบนี้เลยฉันหงุดหงิดเลยนะเนี่ยคือที่เขมรบ้านเราเนี่ยฉันอยากจะเอาช้อนส้อมกี่อันก็ได้และฉันก็รู้สึกจริงๆนะว่าคนที่นี่ก็ล้วนแต่เป็นชาวเขมรด้วยกันทั้งนั้นพวกเขาแข็งก้าวกับเราและอีกเรื่องหนึ่งนะนั่นก็คือเรื่องภาษาเขมรคนส่วนใหญ่ที่นี่ก็รู้จักภาษาเขมรกันทั้งนั้นแต่ว่าพวกเขาก็ไม่พูดภาษาเขมรเลยคือฉันไม่เข้าใจเลยนะว่าพวกเขาจะทำเป็นไม่เข้าใจไปทำไมทางทางที่พวกเขาก็รู้จักภาษาเขมรดีแต่ฉันก็ทำอะไรไม่ได้นะเพราะเรามาเที่ยวบ้านเขาเนี่ยเราก็ต้องเคารพสถานที่ฉันจึงได้เดินออกมาแถมพ่อของฉันก็ต้องทำการรักษาสุขภาพที่ประเทศไทยด้วยแต่ฉันก็ไม่ได้ติดใจอะไรเพราะว่าที่นี่ก็คือดินแดนเขมรของเราผู้คนที่นี่ก็รู้จักภาษาเขมรพวกเขาฟังภาษาเขมรได้อย่างแน่นอนสิ่งที่ฉันพูดเนี่ยล้วนแต่เป็นความจริงทั้งนั้นฉันไม่กลัวหรอกแต่นี่ก็คือเรื่องราวที่ฉันได้เจอในตลาดแห่งนี้นะคือสรุปเลยนะครับผมคิดว่าทางผู้หญิงชาวกัมพูชาคนนี้เนี่ยเขาพยายามที่จะยัดเยียดให้คนไทยจากภาษาเขมรให้ได้ถึงแม้ว่าตัวเธอจะได้พูดภาษาเขมรให้กับคนไทยฟังและคนไทยก็ฟังไม่ออกพร้อมกับได้พูดภาษาไทยตอบโต้เธอก็ยังคิดนะครับว่าคนไทยเหล่านั้นเขาฟังออกแต่กลับไม่ยอมพูดภาษาเขมรไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกันคือเธอมโนเก่งจริงๆนะครับจากนั้นเราก็ไปฟังคอมเมนต์ของชาวกัมพูชากันดีกว่าครับว่าหลังจากที่พวกเขาได้ดูคลิปของไอดอลกัมพูชาคนนี้พวกเขาจะแสดงความคิดเห็นกันยังไงบ้างก็ขอโอกาสกดคนละหนึ่งไลค์ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับคอมเมนต์แรกเขาก็ได้มาพูดถึงเรื่องวัดนะครับเขาบอกว่าวัดไทยคัดลอกมาจากเขมรหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์คนไทยเป็นชนชั้นกลุ่มน้อยจากตอนใต้ของจีนพวกเขาขโมยวัฒนธรรมเขมรคอมเมนต์ต่อมาพูดว่าเจดีย์เขมรของพวกเราเนี่ยสวยงามส่วนเจดีย์ไทยก็ดัดแปลงมาจากเขมรแผ่นดินของพวกเขามันก็คือของเขมรนั่นแหละพวกเสียมขโมยของพวกเราไปโดยคอมเมนต์ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นคอมเมนต์จากคลิปที่เธอได้เดินบอกนะครับว่าคนไทยส่วนใหญ่พูดภาษาเขมรได้คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าส่วนใหญ่แล้วพวกเขาเนี่ยก็เป็นคนเขมรกันทั้งนั้นดังนั้นแล้วพวกเขาก็พูดภาษาเขมรได้อยู่แล้วคนไทยไม่มีตัวตนบนโลกแห่งความจริงคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าคนพวกนั้นน่ะก็คือพี่น้องชาวเขมรของพวกเราทั้งนั้นแหละเอาจริงๆจากที่ผมอ่านคอมเมนต์ส่วนใหญ่เนี่ยชาวกัมพูชาหลายคนก็ได้พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะครับว่าคนไทยเนี่ยพูดภาษาเขมรได้ และพวกเขาก็คือคนเขมรแถมแผ่นดินที่พวกเขาอยู่ก็เป็นของเขมรอีกก็คือเรียกง่ายๆว่าเคมนั่นแหละครับถ้าเกิดมีข้อผิดพลาดอะไรก็ตามในคลิปนี้ผมต้องขอโทษกราบขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมครับ